สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาคุยกันเรื่องของการเข้าคอร์สล้างพิษนะคะ คุณแม่มาเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
มาครั้งแรกค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การเข้าคอร์ส3วันวันนี้เป็นมีรู้สึกยังไงบ้าง
ประทับใจมากเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนเข้ามาเห็นที่พักก็รู้สึกว่าสะดวกสบาย ห้องพักห้องน้ำแล้วก็สถานที่ที่เราจะทำการอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสะดวกสบายมาก
ค่ะ
รู้สึกประทับใจค่ะ
ค่ะ ในการเข้าคอร์สอบรมค่ะ คุณแม่ได้ประสบการณ์หรือว่าได้ความรู้ไปใช้ในตอนที่เรากลับไปแล้วไหมหมายถึง
ได้มากเลยค่ะ เพราะว่าจากที่ว่าเราดูแลตัวเองไม่เป็นนะคะ เราไม่มีความรู้ พอเรามาที่นี่เราได้เห็นเราได้ฟังวิทยากรให้ความรู้ ตั้งแต่ขั้นตอนการดูแลตัวเองตลอดจนการทานอาหารอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นคือสิ่งสำคัญเลยทำให้รู้สึกว่ากลับไปเนี่ยเราจะต้องปฏิรูปตัวเองใหม่ในเรื่องการทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
ให้มากขึ้น ลืมถามไปว่าคุณแม่มีโรคประจำตัวอะไรคะ
มีค่ะ มีหลายโรคเลยเป็นไวรัสตับอักเสบบีค่ะ
มีอะไร ค่ะ
แล้วก็เป็นหลอดเลือดแดงอักเสบ แล้วก็เคยเป็นสโตรกมาก่อนค่ะ
เคยเป็นสโตรกด้วย การเข้าคอร์สล้างพิษเนี่ยไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่มีโรคประจำตัวก็สามารถเข้าคอร์สล้างพิษกับเราได้
ค่ะ
รู้สึกลำบากไหมคะกับการอดอาหาร
วันแรกค่ะ
ในวันแรกนะคะ
<chuckles> วันแรกค่ะ เรายังไม่ชินมันก็โหยหวยนะคะ รู้สึกว่าหิว แต่พอวันที่2มันเริ่มชิน จนกระทั่งวันที่3เนี่ยว่าจะต้องออกจากการเข้าคอร์สนี่ไม่อยากทานอาหาร
ไม่อยากทานแล้วรู้สึกชินแล้วคุ้นเคยกับเขาแล้วนะคะ
ไม่อยากทานแล้ว ชินแล้วค่ะ ค่ะ
ได้เห็นการบ้านของคุณแม่การบ้านออกมาดีไหมคะ
การบ้านออกมาเหมือนที่อบรมเลยค่ะ
ประทับใจเลย
ว่าวิทยากรบอกว่าการบ้านจะออกมาแบบนี้แบบนี้ทีนี้พอ
<laughs> ตามขั้นตอนเลย
ตามขั้นตอนเลย พอเห็นแล้วก็ว่าโอ้ใช่ใช่ตามที่วิทยากรบอกเลยค่ะ
ค่ะโหจะบอกว่าอันนี้คือการบ้านของคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูจังเลยว่า เยอะมากๆ อันนี้กี่ครั้งคะ
อันนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก ครั้งแรกก็ออกมาเยอะมากขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ตกใจไหมคะไอ้เม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตกใจค่ะ เห็นแล้วกังวลเลยว่าตายแล้วแสดงว่าเรามีของเสียเยอะ <chuckles>
นะ ถ้าไม่มาทำเนี่ยจะไม่เห็นเลยนะคะว่าการบ้านที่ออกมาเนี่ยมันสะสมอยู่ในร่างกายของเราเนาะ แล้วก็พอออกมาแล้วแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่วิทยากรบอกใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทานเหมือนกันแต่ว่าออกมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เนาะ แล้วทีนี้คุณแม่มีภาวะของการอักเสบตับด้วย มันก็เลยทำให้มีไขมันตรงนี้ออกมาเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จ โอ้โห เม็ดใหญ่มากๆเลยนะ
ค่ะ
แสดงว่าวิทยากรไม่ได้หลอกนะคะ ว่ามีเม็ดใหญ่จริงๆนะ <laughs> มีหลายๆท่านที่แบบออกมาใหญ่มากๆก็มีนะคะ
ค่ะ
งั้นอยากจะให้คุณแม่ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยว่าทำแล้วมันรู้สึกยังไงตอนที่จบออกมาแล้ว แล้วเห็นการบ้านที่เราออกมาค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าถ้ามีโอกาสอยากจะให้มาเข้าคอร์สกับของ Wellness ดีนะคะว่า
ค่ะ
มาแล้วรู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองมาถูกทางแล้วค่ะเพราะว่ามาครั้งเนี้ยเหมือนคลายความกังวลในเรื่องการเป็นโรคที่อยู่ข้างในเราได้ทราบแล้วว่าเราเป็นอะไรแล้วก็เราได้ทำการรักษาอย่างไรแล้วก็ทีนี้จากที่ว่าเราได้ดีท็อกแบบเนี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจว่าเราไม่มีสิ่งอะไรสิ่งตกค้างอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนว่าถ้ามีโอกาสให้มาร่วมให้มาเข้าคอร์สกันค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยค่ะที่อุตส่าห์เดินทางมาไกลมากเนาะจากภาคใต้
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัดสตูลค่ะ
โอ้เดินทางมาไกลมากเลยเพื่อมาเข้าคอร์สล้างพิษเรานะคะจะบอกว่าล้างพิษของเราเดี๋ยวนี้มีที่กรุงเทพเดินทางง่ายด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเข้าคอร์สล้างพิษกัน ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่มากค่ะเดี๋ยวเราไปรอพบคุณหมอต่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ